เนี่ยนะดูดิ ตะกะจัดอะ นี่ปลาก็ดีตัวเบลเลอร์เลยนะครับ มันกินเข้าไป กำลังเป็นปลาร้าเลย แม่ปลาช่อนมันจะผอมๆด้วย เดี๋ยวผมค่อยปล่อยมันไป มันเป็นคอกแล้วครับ มาดูดีกว่า จะดุจริงไม้แรกตีลงไปกัดเหมือนวัดวาดครับกัดผิด ไม้ที่สองนี่คือพุ่งมาจากในคอกแล้ว นี่ฮะนะ ตัวสวยๆกับ เจน เอ็กซ์ ตอนนี้ผมใช้เป็น metallic color ครับเป็นสีทองแดงนี่ครับ ปลาเกลือตัวที่สวยใช้ได้สองน้ำขีดครับ เจน เอ็กซ์ เปลี่ยนสีละ เป็นสีเขียวครับ ฟองขึ้น ทำไมมีขึ้นจิบ โอ้ย โอ้โหเวลาดูมันกัดแล้วมันกระชากอะ นี่ไง น้ำตื้นแบบเห็นพื้นโอ้โหมุด พุ่งมาแล้ว เต็มคำ นี่ไง เปลี่ยนแบบนี้ เออให้กัดแบบนี้เออถ้าแบบนี้อยู่ ดันอยู่นั่นแหละ โอ้โห สวบ ทำไม นี่ไง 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 สวัสดีนะครับสวัสดีนะนานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปกับผมครับนาเต้นครับ จากช่องNATCHA FISHING CHANNEL ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าหมายอยู่แล้วนะเดี๋ยววันนี้ผมพานานามา หาปลาช่อนหมายอ่างเก็บน้ำกับหมายแรกหมายนี้ก่อนดีกว่าครับ ผมเห็นป้ายอ่างเก็บน้ำอยู่เพราะว่าตอนผมเดินมาผมไม่แน่ใจผมรู้แค่ มันเป็นเป็นหมู่บ้านหนองหงครับ ตำบลนะผมรู้แล้วตอนแรกตอนแรกไม่รู้ครับ <laughs> นี่ครับนะ มีป้ายบอกอยู่ นี่ครับ อ่างเก็บน้ำบ้านหนองหง ตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอชะอำครับเพชรบุรี เดี๋ยวทางลงอยู่ทางนี้แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศด้านล่างกัน ว่าสวยหรือเปล่าแต่หมายนี้สวยครับเพราะว่าผมเคยเข้ามาอยู่แต่นานมากแล้วครับนะ ประมาณสักสองปีแล้วมั้งครับ ทางลงก็ยังโอเคอยู่เพราะว่า มีรอยรถลง เป็นรอยรถล้อรถ ไม่รกมากปกติด้านนี้ครับด้านหลังเนี่ยที่เห็นเป็นรกๆเนี่ยครับน้ำนะครับช่วงหน้าน้ำ ตอนนี้น้ำน้อย หมายก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เข้ามานานเลย ช่วงเช้าครับตอนนี้เวลาประมาณก็เมื่อจะบอกว่าเมื่อช่วงเช้าเขาฝนตกครับ คิดว่ามันจะตกทั้งวันครับตอนนี้ประมาณสิบโมงกว่าแล้วก็บรรยากาศครึ้มๆอยู่ครับแต่ฝนหยุดแล้วครับ เดี๋ยวใกล้จะถึง จุดที่เราจะลงแล้วนะ เดี๋ยวผมให้รับชมแบบ หมายนี้อ่างเก็บน้ำบ้านหนองหง ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำครับนะ มานาผมลงมาแล้วเดี๋ยวผมให้นานาดูบรรยากาศ นี่ครับนะเป็นไง ท่ามกลางขุนเขา กับหมายอ่างเก็บน้ำ โอเคว่านะเดี๋ยวผมเซตเหยื่อแล้วก็เราไปโซโล่ดีกว่าวันนี้ก็เหยื่อจากค่าย fishing Easy ครับก็ยังไม่เจาะจงแล้วกันนะว่าจะใช้ตัวไหนแต่ก็ เป็นกบยางนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าทุกหมายครับนะปลาเคี่ยวหมดครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นหมายข้างทางเลยนะครับหมายแบบนี้ครับ ไม่เหลือครับคนเข้าถึงหมดครับโอเคครับนะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยให้ผมด้วยแล้วกันนะครับนะ ผมเห็นแนวชายฝั่งเนี่ยนะเห็นเป็นเสียวขาวไหม เห็นพื้นครับแนวน้ำตื้นนี่แหละ แนวหวังผลไปนะนะ ไปลุยกัน มานะใส่เหยื่อปลายสายเรียบร้อยแล้วครับ กับ เจน เอ็กซ์ แล้วกันเดี๋ยวใช้เป็น เจน เอ็กซ์ ก่อนแล้วกันนะ สวยมากนะดูดิ แนวน้ำตื้นๆครับ เฮ้ยเนี่ยขยับไปลุยกัน ข้างล่างมีสาหร่ายแต่น้ำโคตรใสเลย ใสเลยแล้วก็ตื้นเนี่ย นี่ครับที่อยู่ของมัน ไล่ๆเดินตีไปเรื่อยๆแล้วกัน ฟองขึ้น อันนี้มีขึ้นจิบ โอ้ย โอ้โหเวลาดูมันกัดแล้วมันกระชากอะ กัดโคตรฉลาดอะ โอ้แล้วซ้ายดีด้วยบอกตรง กัดแล้วมันดึงเลย ดึงคันนวบ มันไม่โดนเบ็ดครับเพราะผมวัดมาในวัดมา เหยื่อเปล่าเลย ยังอยู่ยังอยู่โหย อยู่ยังอยู่ โหย ตรงนั้นมีหลายตัวจัด ไอตัวนั้นกระโดดออกไป ไอตัวใหญ่ไล่เหรอ มันมีคลื่นตามมาน้ำตื้นมาก ลมพัดมา สวนมาพอดี เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีเหยื่อครับ เดี๋ยวลอกรอบมันหน่อย อยู่ข้างหน้านี่โอ้โหไปฟองฟอดเลย ตื่นแล้วมันอ่ะ ขยับตามเองข้างหน้า ตรงน้ำโล่งๆนู่นครับ มาม้วนเมื่อกี้ม้วน ทีนี้เชิญสวบ ขยับอยู่ในสาหร่ายแล้ว นี่นี่โหดูมันดันดิ น้ำมันตื้นแบบว่าผมเห็นพื้นเลยอะ นี่ไง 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 น้ำตื้นแบบเห็นพื้นโอ้โหมุด มุด แต้มแรกมาแล้วนะ ก่อนหน้านี้ ตัวใหญ่ฝั่งด้านนู้น กัดแล้วมันกระชากนี่ฮะนะ อ่างเก็บน้ำที่จริงใจ ไม่นานเท่าไหร่ก็ได้ตัว นี่เต็มคำ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างดีภาวนาไม่อยากให้แดดออกครับถ้าแดดออกนี่คือไม่มีที่หลบอะร้อนอะ และอากาศในปลามันก็เข้าชายฝั่งเลยครับเพราะว่าน้ำบริเวณชายฝั่งมันไม่ร้อนนะนะ ก็หาตีเลาะๆไปเรื่อยๆครับนี่ผมยังไม่ได้ขยับไปตรงบริเวณอื่นมากมายครับเดี๋ยวค่อยๆเดินไปฝั่งด้านนู้นแต่สวยจริงครับหมายนี้ ดูปลาเลยวะนี่ครับ ปลาเกลือตัวที่สวยใช้ได้สองสามขีดครับ เจน X เปลี่ยนสีละ เป็นสีเขียวครับก่อนหน้านี้ตอนที่เปิดคลิปใช้เป็น สีส้มเขียวหวาน สีนี้ดีกว่าแจ่มดิ เต็มคำเลยครับนะ เหยื่อตัวนี้ก็ สามจุดสอง เซนครับน้ำหนัก หกจุดห้า กรัมปลากัดก็ไม่ต้องส่งสายให้เสียเวลาครับ วัดเลยครับนะนะนี่ขนาดผมวัดเลยนะครับ เข้าไปในคอนะ โอเคครับ เจน X ครับ จากค่าย Fishing Easy ครับ มาละแต้มแรกสุดยอดมากครับนะ โห ว่าแล้วทำไม น่าจะเป็นปลาข้อครับ เห็นฟองขึ้นอยู่นั่น ไหนดูที่ตัวใหญ่ไหม กัดแบบปวดหวาดเหมือนกันครับ พุ่งมาแล้ว เต็มคำพุ่งมาแล้ว เต็มคำพุ่งมาแล้ว เต็มคำ พุ่งมาแล้ว เต็มคำ โหคอกนี้ดุจริง นะนะผมขอโทษ เดี๋ยวผมขอดูตัวมันหน่อยแล้วผมจะปล่อยมันไป ไม่ได้ใหญ่มากครับ สักครึ่งโลได้ไหมเนี่ย นี่นะนะ น้ำก็ใส แม่ปลาช่อนมันจะผอมๆด้วย เดี๋ยวผมค่อยปล่อยมันไป มันเป็นคอกแล้วครับ มาดูดีกว่า จะดุจริงไม้แรกตีลงไปกัดเหมือนวัดวาดครับกัดผิด ไม้ที่สองนี่คือพุ่งมาจากในคอกเลย ชะลอเหยื่อไว้ลดคันนิดเดียวครับไม่ต้องส่งนานนี่ เจน เอ็กซ์ ตัวเดิมสีเขียว แต้มที่สองเดี๋ยวตัวนี้ต้องปล่อยมันไปแล้วนะ ตามกฎกติกาครับ ให้มันกลับไปเลี้ยงลูกมัน แต่ผมขออนุญาตปลดมันก่อน แล้วเดี๋ยวปล่อยมันไป อุ้ย เดี๋ยวหลุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปล่อยกัน ข้างหน้าเนี่ยครับ ตรงชายสาหร่าย ไปขอบใจมาก ไปแล้วโอ้โหมันพุ่งดิ่งไปแล้ว ให้มันกลับไปหาลูกมัน น่ากัดที่สุด มันสวยทุกตรงเลยครับนะนะ สวยกันนี้มีที่ไหน นี่ไง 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 เปลี่ยนแบบนี้ นายเอ๋ต้องกัดแบบนี้จริงใจ พุ่งออกมาจากแนวหญ้า หุ้ย ทำไมแนวหญ้านะแนวตั้งกกทั้งวันบอกว่า มีตัวอะไรเลย นี่นะ มาอีกหนึ่งแต้มกับอ่างเก็บน้ำใหม่นี้ก่อนหน้านี้ตีอยู่นู่นฝั่งนู้นครับ แต่เดินข้ามมาไม่ได้เป็นร่องน้ำเลยครับได้ยินเสียงมันกัดลูกปลาโอ้โหเสียงสนั่นเลย เลยอดใจไม่ไหวข้ามมานี่ นี่ฮะนะ ตัวสวยๆกับ เจน เอ็กซ์ ตอนนี้ผมใช้เป็น metallic color ครับเป็นสีทองแดง ก่อนหน้านี้สีอะไรอะสีเขียวเหรอนั่นนะครับสีเขียวน่าจะได้มาสองตัวปลาครอกตัวหนึ่ง แล้วก็ปล่อยไปแล้วนี่ไปดูกันต่อแล้วนะ เจน เอ็กซ์ Metallic Color ครับตัวเบ็ดพลิกครับ ประโยชน์ของตัวเอ่อประโยชน์ของเหยื่อตัวนี้ครับ เบ็ดพลิกก็วัดติดง่ายๆครับไม่ต้องส่งสายครับ ไปลุยกันต่อครับนะ เจน เอ็กซ์ สุดยอดมากครับ ดันตามเลย ดันตามเฉยๆไม่นับแต้มนะครับ หุย เอาดิ ตรงนั้นใหญ่ตรงนั้นใหญ่จริง แต่ที่ดันทีแรกไม่ใหญ่ครับ เมื่อกี้มันบึบแล้ว เข้าแนวต้นกก โอ้โหมันม้วนเลยดิ ม้วนมันอยากจะเอาอยู่มุมนั้นเลย เข้าจุดแล้วไม่ต้องตามมากลับได้เลย ดูว่าโดน โอ้โห มันกัดดิ กัดแล้วผมจะรอส่งสักนิดหนึ่งมันกระชากเลย กัดเบาจัดอ่ะ เออกัดแบบนี้เออถ้าแบบนี้อยู่ ดันอยู่นั่นแหละ แล้วก็มาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ กัดเหมือนตามมากัดใบหลิวครับ อุ้ยโอ้โหเนี่ยนะ เสียดายของ โหนี่เบ็ดเปิดขนาดนี้ฮะดูดิ มันยังหนีการจับกุมไม่ได้อีกดู น่าจะติดบอกว่ามันมินครับ อะไรเนี่ย มาสวบ หันมาฝั่งนี้โดนเลย นะมาแต้ม หมายที่ถ้าอากาศดีที่เดินได้ทั้งวันเลยนะ ตัวสวยๆโหมันไล่กัดปลาอยู่นู่น ไหนนี่ตัวนี้ กับ Gen X Metallic Color สีทองแดง มาอีกหนึ่งตัวนี่ครับนะ แต่ปลาตัวมันก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ผอมๆนะ Gen X ครับ เบ็ดเนี่ยพลิก หงายท้อง เบ็ดเปิด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เคไว้นะไปดูกันต่อหมายแต้มละ Gen X ครับ ถ้าจะกัดก็ข้างในนู่นนะครับ
ดูกัดก็กัดไม่แม่น ให้โอกาสอีกที เตรียมตัวบิน โอ้ยจอบแจ๊บจอบแจ๊บ กัดจะไม่โดนเหยื่อเลย เอาใหม่ นี่ไง นี่ไง เอาใหม่ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปรับดีกว่า เฮ้ย มุดท่าไหน มานี่ โอ้โห มันมุดได้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ จะบอกนะ อยู่อยู่นะนะอยู่โอ้โหใสดี ใสดี มานี่โหทางบ่อตีได้แค่นี้จริงๆแล้วนะนะ จังหวะแรกพุ่งกัดจับแจ๊บจับแจ๊บ พุ่งมาสวบอีกที เต็มคอเลยครับนะนะ ตัวนี้ต้องขออนุญาตใช้ gripper ครับ ตัวมันค่อนข้างใหญ่ครับ <laughs> จากหมายอ่างเก็บน้ำครับ มาหมายนี้ ที่ปกติมันน้ำจะเอ่อขอบบ่อเงี้ยไม่มีพื้นที่ตีแค่หน่อยเดียวดูด้านนู้นก็ตีไม่ได้แล้ว อุปสรรคก็ต้นกกเนี่ยครับ นี่ตียัดเข้ามามุมนี้ จังหวะแรก อุ้ยมันจะสะบัดเดียวหลุดแล้ว ไม่เป็นไรตีให้ผมคีบมันไว้แล้วนะนะนี่ ดูมุมนี้แหละจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ ใสสวย กว่าทุกตัวครับวันนี้ครับ กับหมายสาธารณประโยชน์เออประธานโทษครับอ่างเก็บน้ำ หมายแรกครับ ห้าแต้มเขาปล่อยปลาคอกไปตัวนี่ตัวที่หก ตัวประมาณสักครึ่งโลครับ เมื่อกี้นี้มันซัดเข้าไปเต็มอุ้ยโหนะนะดูดิ ตะกะมากเลยมันกำลังขย้อนปลากระดีออกมาตัวเบลเลอร์เลย อย่าอย่าอย่าดิ้นนะ เนี่ยนะดูดิอุ้ยเฮ้ย ประธานโทษ เปื่อยหมดแล้ว ปลาก็เปื่อยหมดแล้ว มันกำลังขย้อนลูกปลาออกมา ดูตัวเหยื่อดีกว่า เมื่อสักครู่นี้เต็มคอเลย นี่ครับ เจน เอ็กซ์ Metallic Color ครับ สีทองแดง ดูไซส์ปลาอีกที ที่ผมเอาครีมคีบลูกปลาออกมาก่อนดีกว่า เต็มปากอายะเลยอ่ะ เนี่ยนะดูดิ ตะกะจัดอ่ะ นี่ปลาก็ดีตัวเบลเลอร์เลยนะครับ มันกินเข้าไป กำลังเป็นปลาร้าเลย เรียบร้อยตะกะนะใช่ไหมนี่ครับนะนะ ไปโอ้โหแล้วข้างใน ผมไม่มีเหลี่ยมตีครับถ้าไม่เหลี่ยมตีนะ ปลามันก็แนววิ่งเลาะๆเนี่ยครับหาลูกปลากินแนวตะลิ่งเนี่ยครับ ที่มันขึ้นน้ำอยู่ข้างในทำอะไรไม่ได้ครับไม่เป็นไร เราเอาพวกนายมาตวงแล้วนี่ โอเคแล้วนะไปลุยกันต่อ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับนะนะ บทสรุปวันนี้ครับถือว่าประสบความสำเร็จเลยครับหมายสุดท้ายหมายนี้เดินเหนื่อยมาก <laughs> ได้ปลามาตัวเดียวครับกับบริเวณจุดแรกครับบ่อแรกมุมตีก็แค่นิดเดียวครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นๆแล้วครับนะก็อาจจะต้องขอตัวกลับแล้วครับบรรยากาศหมายช่วงเย็นๆ หมายนี้สวยจริงครับ นะรับชม เป็นบ่อขุดนะครับ สี่บ่อติดติดกันได้ไปจากบริเวณจุดแรกครับบ่อแรก กัดอยู่แค่ เอ่อบริเวณตีครับมีแค่มุมนั้นแหละที่ได้ตัวมา จุดอื่นคือน้ำเอ่อมาไม่ถึงครับ วันนี้ก็ เจนเอ็กซ์ ครับเหยื่อก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับนะนะ สี metallic color นี่กัดดีเลยครับแต่มันปลามันกัดทุกสีครับนะนะ วันนี้เย็นมากแล้วครับนะนะยังไงก็ ก่อนจะจากลากันไปครับฝากนะกดติดตามช่องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับในการทำคลิปต่อไปทำคลิปทุกวันนี้ เหนื่อยมาก บรรยากาศนี้สลับกันเลยครับตอนช่วงเช้าๆครับสายๆฝนยังตกอยู่เลยครับ เอ่อช่วงประมาณสักสิบเอ็ดโมงเที่ยงๆครับแดดเปรี้ยงเลยครับนะนะ ก็นาๆที่ออกหมายก็ดูแลสุขภาพด้วยครับผมกำลังจะเดินกลับไปที่รถผมไม่ได้ถือกระชังลงมาด้วยกับจุดสุดท้ายจุดนี้ครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการที่รถกันดีกว่าครับว่าได้ปลาทั้งหมดกี่แต้มครับ โอเคครับนะเดินถึงรถแล้วครับโอ้โหไกลพอสมควรเลย ไม่อยากเอารถลุยเข้าไปมากครับเดี๋ยวฝนมันตกแล้วคือมันออกยากครับมันถนนมันเป็นโคลนนะครับ ถ้าฝนตกนี่คือลื่นแน่ๆ เนี่ยครับนะผลประกอบการของผมวันนี้ครับ นี่ปลาช่อนตัวสวยๆอุ้ยจะหงายท้อง โอเคแล้วนะยังไงก็ อย่างที่บอกครับฝากกด subscribe ติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะวันนี้อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แดดเริ่มหมดเออแสงเริ่มหมดแล้ว ไปนะกลับบ้านกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ซีรู